ผมวันนี้อยู่ผมโจเรียเทคนะครับ วันนี้มาคนเดียวแล้วตากล้องไม่อยู่วันนี้เรามากันที่อู่ อาร์ เอ็น ที Auto Service ครับ บางกรวยนะอู่ของพี่ต้อมนะครับ ก็จะมาจูนเจ้า อันนี้ บี เอ็ม อะไรนะพี่ สี่หก สามหก เครื่อง สอง เจ VVTi นะครับ เป็นรถวิ่ง circuit นะ คันนี้เป็นรถวิ่ง circuit เกียร์ออโต้ครับ ใส่กล่องเกียร์ออโต้ด้วยของทางพี่ต้อมนะ แล้วก็กล่อง Realtech stand ใบเดียวคุมนะครับผมนี่
พอเนี่ยไม่พอ ไม่ติดเลย
อะไรนะน้ำมันเกียร์ไม่มีเลย ชิบหายอะ เดี๋ยวน้ำมันเกียร์ก่อน ควรเช็คทุกครั้งนะครับ ก่อนขึ้นจูนหรือว่าออกจากอู่นะ
ขอเลขบัญชีอีกทีครับ อะไรนะครับ พี่
เกือบเกือบได้เอา
ดีดีนะมีอู่ ดีดีนะที่นี่เป็นอู่ไม่งั้นทำไงหมอจะขึ้นในโน่นมันเกียร์ขาด
มึงตามไปที่นู่นเลย
ไอ้โจไปนู่นเลยชลบุรีศรีราชา เอ๊เรียบร้อยเดี๋ยวเช็คกันอีกที เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าแรงม้านี่จะได้เท่าไหร่ แล้วเป็นยังไงกันครับ เดี๋ยวกำลังจะเตรียมตัวเดินทางไป dyno กันแล้ว เช็คระบบเกียร์ระบบเครื่องอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไปรอชมกันที่ dyno เลยครับผม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เลยขับง่ายเลยฮะ ลงเลย ก็ตอนนี้ครับมีปัญหาจุดไม่ติด เดี๋ยวเราไล่กันว่าเป็นที่คอยหัวเทียนหรืออะไรกันก่อน
คือมันเหมือนคนละสายกันนะเออ
ตอนนี้
เดี๋ยวเราเราไม่ดูแหละ
พอติดบูทแล้วจุดไม่ติดนะครับ ก็น่าจะมีแต่เรื่องคอย เดี๋ยวลองไล่ดูก่อน ไปรอชมกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรเศร้า
ก็พี่หมี
Wait a minute.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เรียบร้อยครับสายคันเร่งละลาย
แล้วมันค้างเลยใช่ไหมอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเร่งค้างเลยเมื่อกี้กูเหวอเลยมีสติตัดก่อนเลย บูทบาร์สองออโต้ กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจูนไปเนี่ยไอ้เหี้ยจูนไปสาม run ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แก้หัวเทียน
เซ็งเลย
ต้องกลับกลับไปแก้ต่อเดี๋ยวว่ากันใหม่
ไม่มันละลาย
มันมันเป็นปลอกพลาสติกไง
ไม่หรอกมันร้อนนี่ไงมันต้อง
แล้วมันอยู่แค่ความร้อนตรงเนี้ย เนี่ยช่วงเนี้ย
อ๋อ
ละลายเลยนะ
ต้องใช้ฉนวน
ต้องใช้ฉนวนกันหมดเลยที่ผมบอกพี่อะทุกท่อน้ำพวกอะไรทุกอย่างเลย ไม่งั้นละลายหมดอ่ะ ถุง
ต้องไปต้องไปเซต
โอ้แดง
จริงๆเฮดเฮิร์ดอะไรนี่
ใหม่
อะไรนะ
แดงแผดเลยเฮดอ่ะ เนี่ยแดงหมดเลยเมื่อกี้ แล้วแต่ต้องกลับผมต้องกลับไปพันอีกใช่ไหม
เออต้องไปเซตใหม่อ่ะใช่ป่ะ
เฮดแดงเหรอ
โอ้แดงเลยดิเมื่อกี้
ไม่ใช่หมายถึงต้องไปไปเซตเนี่ยพันท่อพันอะไรใหม่
เฮดแดงเยอะปะ
บานเลย
โอ้ทำไมมันแดงวะ ไฟก็ไม่ได้อ่อน
แดงแผดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
หรือว่ามันไม่ทันวะ ท่อก็ใหญ่นะเดี๋ยวต้องลองไล่ดูเนาะพี่เฮดแดงไฟอ่อน ผมต้องลองแก้ดู ลุยต่อชลบุรี
Two weeks later.
โอเค
อยู่กับพี่เมาครับ
สวัสดีครับ
เอ็ม Tuner
สวัสดีครับ
แล้วเราไปรอลุ้นกันว่าแรงม้าจะเป็นยังไงนะวันนี้แก้เรื่องหัวฉีด
แต่เมาไม่จูน โชว์จูน
เรื่องคอย อยู่กันที่ไดโน่ที่ เอ เอส ดับเบิลยู นะครับ ที่ศรีราชา เดี๋ยวไปรอชมแรงม้ากัน จะสำเร็จหรือว่าระทึกแบบไหน รอดูกัน ตอนนี้มาขึ้นทางครับ ปั๊มติ๊กเหลือแรงดันเหลือสองบาร์หัวฉีดพันสามบอกไปไม่ไหวพี่พาก่อน เดี๋ยวลุยกันต่อ หมดบอก เป่าย้อนได้บอก
ว่ามันย้อนยากอะ
จะออกหมดหัว ไม่ได้อะทางเดียว
ไม่ได้
ไม่ไม่ต้องให้วิ่งนาน
ตอนนี้ครับเศษกองในถังน้ำมันลืมเอาออกกันแล้วมันเป็น
มันใช้ได้ไหมอ่ะมันใช้ไม่ได้ก็ต้องให้วิ่งนาน
อีแปดห้า แม่งกัดไอ้เหี้ยกัดปุ๊บเศษแม่งเข้าไปในปั๊มติ๊กตัน แรงดันร่วงไงจะต้องเดี๋ยวรื้อดูก่อนว่าพอเราเอาเศษออกแล้วเป่าทำความสะอาดอะ แบบชั่วคราวอาจจะชั่วโคตรก็ได้ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหมเดี๋ยวไปรอดูกัน นี่การจูนระทึก ติ๊กถอยไม่ผ่านสักที โอเคถ่ายแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ไปไม่ได้แล้ว ปั๊มติ๊กหมด ตอนนี้ก็จูนไว้ <laughs> บาร์ห้าบาร์หกอยู่ประมาณห้าร้อยกว่า แต่ว่ามันมันไปต่อไม่ได้เพราะว่าแรงดันมันไม่ได้ เรื่องระบบไฟเรื่องระบบน้ำมันเดี๋ยวเราต้องไล่เก็บ อันนี้เดี๋ยวเราก็อาจจะลด boost เพื่อที่ประคองขับไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอเจอกันตอน ที่มันสมบูรณ์อีกทีนึง ไปแล้วครับผมฝากไว้ด้วย รอชม อี พี ต่อไป
อันนี้ไฟออกท่อเนี่ยถนนแดงเถือกเลยอ่ะ จริงอ่ะ อันนี้ออกท่อจริง